จุดนี้เป็นจุดที่ชัดเจนที่สุด เอียงอยู่นิดๆเนี่ยเป็นยอดของ ช่อฟ้า เนี่ยเอียงมาทางเมียน้อยจริงๆเอียงมาทางซ้ายมือของเรา เจดีย์ ของวัดเขาบันไดอิฐ เมื่อท่านมาที่นี่แล้วอย่าลืมมาชมโบสถ์เมียหลวงวิหารเมียน้อยพร้อมกับถ้ำ เพราะถ้ำแห่งนี้มีมานานประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน เพราะฉะนั้นจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลอยู่มากมาย นี่คือวิหารเมียน้อย นี่คืออุโบสถ ประตูทางเข้าอุโบสถเนี่ยมี2ประตูมีหน้าต่างหนึ่ง แต่ เมียน้อยนี่มีประตูทางเข้าอันเดียว แล้วก็ด้านขวามือก็เป็น ป้ายบอกตำนาน โบสถ์เมียหลวงวิหารเมียน้อย วัดเขาบันไดอิฐ ถ้าไม่เข้าใจก็อ่านดูได้ หรือถ้าไม่เข้าใจก็ถามมัคคุเทศก์ได้มีมัคคุเทศก์ อาสาอยู่แถวนี้